กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเองที่กำลังมองหาการลงทุนหรือว่าอยากได้รับฟังข้อมูลดีๆนะคะในเรื่องของการลงทุน
ครับ
ครั้งนี้ค่ะกตนา Movie Mall ร่วมกับนิตยสาร SME ชี้ช่องรวยนะคะก็มีการจัดสัมมนาพิเศษเพื่อผู้ที่สนใจ
จ้ะ
อยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะและที่สำคัญเลย พบกับสุดยอดแฟรนไชส์หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อย แต่ว่ากำไรงามนะคะทั้งร้านอาหารร้านกาแฟ ธุรกิจเรื่องของความงามหรือว่าแฟชั่นเองก็ตามแล้วก็ที่สำคัญค่ะ แนะนำพื้นที่ทำเลทอง
ครับ
สำหรับการลงทุนโครงการกตนา Movie Mall ทั่วประเทศด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่กำลังอยากที่จะลงทุนหรือว่ายังสับสนคิดไม่ออกอยู่ว่าเราจะลงทุนอย่างไร หรือว่าอยากฟังข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปรับฟังข้อมูลการลงทุนได้นะคะ ในงานกตนา Movie Mall ชี้ช่องรวยนะคะ วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณ
จ้ะ
ศูนย์ 4 อาเซียนชั้น 10 อาคารไซเบอร์เวิลด์นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มางานนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับการลงทุนให้ด้วยนะ ฉะนั้นใครสนใจก็สามารถที่จะสำรองที่นั่งฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะคะ ก็อาจจะต้องรีบสักนิดนึง
ครับ
โทรเข้าไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 093 957 3887 แล้วก็ 02 933 6873 นั่นเองนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากที่จะรับฟังข้อมูลดีๆ
จ้ะ
แล้วมุกก็เชื่อเหลือเกินว่างานในครั้งนี้จะมีทางวิทยากรนะที่มาให้ข้อมูลนะรวมไปถึงตอนนี้กตนา Movie Mall เองเนี่ยลงทุนในพื้นที่ไปนะเกือบประมาณ1,000 กว่าแห่งทั่วประเทศแล้วด้วยนะคะ
โอ้ครับ
แล้วก็พื้นที่ในการที่ไม่ว่าจะเป็นโรงหนัง
จ้ะ
หรือว่าพื้นที่ในการที่จะเปิดให้ขายของเองก็ตามกว้างขวางมากจริงๆนะก็ไปฟังข้อมูลกันได้ 6 กุมภาพันธ์นะคะ
ก็จริงๆเป็นประโยชน์อย่างคำถามที่คนส่งเข้ามาถามเป็นประจำเนี่ยในเรื่องของอยากจะทำธุรกิจกิจการของตัวเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกับเราเป็นการย่นระยะเวลาให้เชิญผู้รู้วิทยากรมาให้ความรู้แนะนำในเรื่องของทำเลตลอดจนธุรกิจในเรื่องของแฟรนไชส์หลากหลายประเภทมันจะได้เป็นการตอบโจทย์โดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนเนี่ยผมว่างานดีๆแบบนี้สำคัญและที่สำคัญก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ
จ้ะเอาล่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะฟังเรื่องราวของดวงชะตากันนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่า
ครับ
ทาง SMS ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่นะงั้นขออนุญาตนะคะนำจดหมายที่คุณผู้ชมได้ส่งจดหมายเข้ามานะสอบถามดวงชะตากันเนี่ยมาทยอยตอบหน่อยละกันนะ
จ้ะ ช่วงนี้ก็ตอบจดหมายล้วนๆเลยนะครับก่อนจะเข้าสู่ฤกษ์งามยามดีกันนะจ้ะ
ท่านแรกคุณสุนทร 30 มกราคม 2503 นะคะ
ครับ
เวลาเกิด 7 นาฬิกาตรงวันเสาร์
วันเสาร์
ปัจจุบันทำอาชีพซ่อมหม้อน้ำรถยนต์ค่ะ ถ้าจะทำอาชีพเสริมทำอะไรดี
ซ่อมหม้อน้ำรถยนต์ ความจริงระยะยาวเนี่ยนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกยานยนต์น่ะ ก็ยืนยันว่าระยะยาวมันดีแม้ว่าช่วงปีที่ผ่านมานะช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ค่อยดีของคุณเนี่ยย่าง ต้องบอกว่าย่าง54นะในแง่ของอาชีพนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด แต่ผมยืนยันว่า long term ดีฉะนั้นถ้าถามว่าทำอะไรเสริมก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยานยนต์ที่คุณถนัดและถ้าคุณคิดว่าคุณจะแตกลายไปได้ อันที่สอง ข้ามในสิ่งที่คุณทำมาเลยเกี่ยวข้องกับพวกอาหารการกิน นะฮะสิ่งสวยงามถ้ามีทุนทรัพย์มากพอมีทำเลทำพวกอพาร์ตเมนต์บ้านเช่านะครับให้กับผู้มาเช่าใช้บริการแต่ต้องมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพ ที่เด่นนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วย่าง55สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับแล้วก็ แต่ช่วงย่าง56นี้ผมยังไม่ให้ลงทุนนะพักไว้ก่อนปีหนึ่ง ตามนั้นนะครับจ้ะ
ลัคนาราศีด้วยนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช 7 โมงเท่าไหร่นะลูก
7 โมงตรงเลยค่ะ
ลัคนามังกร นะมังกรปีนี้ก็ขวนขวายหน่อยนะครับจ้ะ
ท่านต่อมานะคะจากสงขลาเลยคุณนิชนันเกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2499
ครับ
เวลาเกิด 01:48 น.ฟ้าสว่าง เป็นวันอาทิตย์
เอาใหม่
27 กุมภาพันธ์ 2499
27 กุมภา 2499ปฏิทินเนี่ยนะ ตรงกับวันจันทร์เลยจ้ะ ฉะนั้นตี 4กว่าแล้วฟ้าสว่างไปวันอาทิตย์มันเป็นการย้อนหลังมันไม่น่าจะใช่ ยังไงขออนุญาตส่งเข้ามาสอบถามใหม่ถามมากี่คนนะจ๊ะ
แล้วก็มีของหลานสาวเนาะ
ถ้างั้นขออนุญาตดูหลานสาวนะครับ
เด็กหญิงพิมนารานะคะ 27 กุมภาพันธ์
จ้ะ
2550
ค่ะ
เวลาเกิดค่ะ บ่าย 3:43 น.วันอังคาร
43ครับ
นะถามเรื่องของการเรียนแล้วก็อนาคตรวมไปถึงภาพรวมของน้องค่ะ
คนเราสำคัญที่สุดก็คือการประกอบสัมมาอาชีพนะผมคงจะไกด์ในเรื่องของอาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตาของน้องเขาถ้าเรียนในเรื่องของพวกสัตวแพทย์ นะครับดีนะ เกี่ยวข้องเกษตรโดยตรง ได้ถ้าเป็นวิศวะก็พวกโยธาการก่อสร้างพวก civil engineer พวกนี้ได้นะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ วิศวกรเหมืองแร่นะครับเกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันปิโตรเลียม เสายังไม่ถึงการรับราชการทหาร อันนี้คือสิ่งที่เด่นในพื้นชะตาเดี๋ยวลองดูมีกลุ่มอื่นไหม อีกกลุ่มหนึ่งให้น้ำหนักรองลงมานะครับอังคารก็หมายถึงตำรวจก็ได้นะถึงจะเป็นสุภาพสตรีก็เถอะ ถ้าเป็นสายศิลป์ก็ พวกปลัดนะเรียนรัฐศาสตร์ นิติก็เป็นพวกอัยการถ้าเป็นวิทย์ก็พวกทันตแพทย์แพทย์ผ่าตัด นะครับนักเคมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรทุกสาขาอันนี้คือกลุ่มอาชีพที่ควรจะเรียนครับ
สุขภาพด้วยค่ะ
สุขภาพของน้องเขาฝากในเรื่องการรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะครับทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลืองลิสีดวงก็ใช่หรือแม้กระทั่งถ้าสูงวัยดูพวกเบาหวานอีกกลุ่มหนึ่งฮะช่องปากไมเกรนและก็ทางเดินหายใจ
จดหมายจากท่านต่อมานะคะคุณ ชมพูนุช 16 กุมภาพันธ์ 2517 ค่ะ
จ้ะ
เวลาเกิดเที่ยงคืน 17 นาที
วัน
ฟ้าสว่างวันเสาร์
ขอบคุณชัดเจนฮะก็ยังเป็นคนวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์อยู่จ้ะ
ลัคนาราศีก่อนเลยค่ะ
จังหวัด
สุราษฎร์ธานี
17เที่ยงคืน17ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลัคนาตุลปีนี้พ้นภัยนะฮะบาปพระเคราะห์ใหญ่ย้ายออกหมดแล้วนะฉะนั้นขวนขวายและที่สำคัญดาวศุภเคราะห์ซึ่งเป็นประธานศุภเคราะห์เลยคือพระพฤหัสก็ยังโคจรเป็นมหาอุดให้คุณในเรื่องของงานอยู่นะฉะนั้นก็ออกแรงเยอะหน่อยนะครับ
แล้วก็ถามเรื่องของอาชีพทำอะไรดีดวงนี้จะมีคู่หรือเปล่า
ปัตตนิโยงมรณะก็ต้องบอกว่าความรักไม่ค่อยจะลงตัว แล้วก็ที่สำคัญปีนี้ย่าง 41 ถึงมีเข้ามาก็ไม่อย่าเพิ่งไปรีบร้อนตัดสินใจนะครับ ดวงนี้ถ้าคิดว่าอยู่คนเดียวได้และไม่เดือดร้อนก็อยู่เถอะครับแต่ลักษณะคู่ครองจริงๆที่จะอยู่กันได้อย่างยืดยาวนั้นมี4เงื่อนไขก็คือสูงวัยกว่า 6-7 ปีหรือมีตำหนิหรืออยู่กันอย่างมีระยะห่างและหรือสุดท้าย มีเชื้อสายต่างประเทศนะเกณฑ์รักใหม่จะเข้ามาจริงๆอาจจะต้องรอถึงในช่วงอายุย่าง 42 และเหมือนกับจะมีคนแนะนำนะจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
จ้ะมาจดหมายจากท่านต่อมานะคะเจ้าของดวงชะตาเกิดวันที่ 9 กรกฎาคม
ครับ
2545 เวลาเกิด 8:29 น.วันอังคาร
8.29
เรียนอะไรดีแล้วก็ลัคนาราศีอะไรกรุงเทพค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ9 มกราคม 45ใช่ไหมมวย
ใช่ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันพุธครับไม่ใช่วันอังคาร รบกวนตรวจสอบนะสำหรับท่านเจ้าของคำถามนะครับ
จ้ะท่านต่อมานะคุณ กอบกล้า 3 ตุลาคม 2550 ค่ะ เวลาเกิดบ่าย 2:36 น.พุธกลางวัน
พุธกลางวัน
เรียนอะไรดีแล้วก็เรื่องของสุขภาพรวมไปถึงอนาคต
บ่าย 2:36
36 พุธกลางวัน
วันพุธกลางวัน โอเค พุธในดวงสวยนะครับบัญชีถ้าคุณชอบตัวเลขถ้าคุณชอบภาษาเรียนพวกศิลปศาสตร์อักษรศาสตร์ชอบแวดวงในเรื่องของการผลิตรายการก็เชียร์ให้เรียนนิเทศประชาสัมพันธ์ รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจการทูตก็ได้กฎหมายมุ่งเน้นเป็นทนายความ รวมถึงเรียนในสาขาวิชาจบมาแล้วทำพวกเซลล์ พวก marketing นะพวกงานด้านการขายการตลาดพวกนี้เด่นในพื้นดวงครับ
ท่านต่อมานะคะเกิดวันที่ 14 ธันวาคม 2514 เวลาเกิดบ่าย 3 โมงตรง วันอังคาร ทำอาชีพอะไรดี
ปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องอาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตาตอนนี้ย่าง44คงจะเป็นในแง่ของธุรกิจแล้วนะครับ หนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมถ้าคุณตั้งใจ เรียนโหราศาสตร์ผมทายดี 2นั่นแหละ โหราศาสตร์นะ โหราศาสตร์เด่นแล้วก็อีกอันหนึ่งรองลงมานะถ้าทำ ไม่เอา ก็ทำเรื่องโหราศาสตร์หรือถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็เน้นทำต่างถิ่นฐาน นะครับหรือลักษณะของสินค้าที่เอามาขายอาจจะมีการนำเข้าหรือส่งออกจัดจำหน่าย อย่างเงี้ยสมรูป จ้ะ
นะแล้วก็ถามการเงินสุขภาพด้วยค่ะ
ตอนนี้ย่าง44นะครับ ปีนี้ฝากนะเงินทองของบาดใจนะครับอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมดีที่สุด นะแล้วก็ ในแง่ของสุขภาพระยะยาวก็ ระวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ พวกเหงือกฟันนะครับแผลในปาก พวกภูมิแพ้ทางเดินหายใจแล้วก็พวกไมเกรนอันนี้กลุ่มที่1กลุ่มที่2ฮะเบาหวานทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลืองริดสีดวงครับ
สีถูกโฉลกค่ะ
สีที่ถูกโฉลกสำหรับเจ้าชะตาก็ผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็เอาแป๊ดๆเลยฮะส้มก็ได้แดงก็ดีนะถ้าชอบสีม่วงสีดำก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน
เอาล่ะนะท่านต่อมานี้ส่งมาจากจังหวัดตรัง คุณบุญส่งนะคะเกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2513 เวลาเกิด
จ้ะ
ตี 1:30
ฟ้าสว่างเป็นวัน
ฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์ค่ะ
ขอบคุณฮะข้อมูลชัดเจนมากก็เป็นคนวันพฤหัส
ลัคนาราศีค่ะ
ตี 1:30จังหวัดอะไรขออีกทีฮะ
ตรังค่ะตรัง
ตรัง 1:30ใช่ไหม
ตี 1:30ค่ะ
ต่อเต่า โอเค ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม อดทนนิดนึงนะคือช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพกับการเงินเนี่ยค่อนข้างจะรุมเร้านะครับแต่ว่าหลังวันเกิด ขออภัยแต่ว่าหลังวันที่11กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยนะ พฤหัสย้ายจะส่งผลดีในหลายๆสิ่ง นะฮะ โดยเฉพาะความรัก ก็มีโอกาสที่จะสมหวังมากขึ้นนะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเตือนตลอดก็คือในเรื่องของสภาพคล่องนั่นแหละนะวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะครับ
แล้วก็ถามในเรื่องของเนี่ยอาชีพอะค่ะว่าควรจะทำอะไรดีแล้วคู่มีหรือเปล่า
ใกล้เคียงกันนะฮะและดวงก็มักจะไม่โกหกกับท่านเจ้าชะตาทั้งสองท่านที่ถามเรื่องคู่ก็คือว่า ด้วยพื้นชะตานั้น ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยลบหลายๆอย่างเลยแหละนะทั้งโยงมรณะโยงพยายะฉะนั้นดวงนี้ถ้าคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่เดือดร้อน ก็อยู่เถอะนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ย่าง45เกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีเลยนะส่วนใน เรื่องของการทำบุญเสริมฝากหน่อยแล้วกันฮะช่วงนี้ถ้ามีโอกาสซื้อพวกชุดเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนถวายพระสงฆ์ให้ทำเลยนะครับ
มาอีกท่านหนึ่งนะคะส่งมาจากจังหวัดน่านนะคะ เกิดวันที่ 4 กันยายน 2530นะเกิดในช่วงของเช้านะคะถามเรื่องของภาพรวมของปีนี้ทั้งความรัก จะมีโอกาสเจอคู่ไหมลักษณะเป็นอย่างไรวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ บอกแค่ว่าเช้าใช่ไหมครับ
เกิดช่วงเช้าค่ะ ความรักลักษณะเนื้อคู่
คู่เนี่ยของคุณเนี่ยมีโอกาสถ้าไม่ได้เจออ่อนวัยกว่าก็จะเจอคนที่สูงวัยกว่าเรา นะแต่ด้วยพื้นชะตานั้นได้รับอิทธิพลจากคู่พลัดพรากแล้วก็คู่แตกหักฉะนั้นเกณฑ์ความรักถ้าคุณมีคู่ครองเนี่ยก็ต้องพยายามประคับประคองให้ดีแต่ถ้าถามว่าช่วงปีนี้เด่นไหมในเรื่องของความรักไม่เด่นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ส่วนในเรื่องของคำถามต่อมาคือ
ก็คือภาพรวมนะทำอะไรดีแล้วก็ทำไมมีเหตุให้ต้องสูญเสีย
คำถามมีแค่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ในแง่ของอาชีพที่เด่นนะพฤหัสในดวงสวยนะครับ ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะเครื่องสังฆภัณฑ์รวมถึงในเรื่องของโหราศาสตร์ ส่วนเหตุที่ต้องสูญเสียนั้นก็คงจะเป็นในเรื่องของจังหวะเวลา ส่วนหนึ่งก็คือดวงของคนที่อยู่แวดล้อมพอดีไม่ได้บอกกล่าวเป็นเรื่องอะไรนะแต่เอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้แต่สำคัญในเรื่องของอาชีพนะดาวพฤหัสเนี่ยของคุณถือว่าดี ก็ถ้าสามารถมุ่งมั่นเริ่มต้นถ้าไม่อยากลงทุนก็เชียร์ในเรื่องการศึกษาโหราศาสตร์นั่นแหละครับ
เอาละนะก็เนี่ยเป็นในส่วนของคุณผู้ชมที่ส่งดวงชะตาเข้ามานะทางจดหมายฉะนั้นนอกจากในการส่ง SMS เข้ามาในแต่ละวันหรือว่าการโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าการลงทะเบียนแล้วเนี่ยค่ะที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะสามารถที่จะส่งดวงชะตาเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบกันได้ทางจดหมายนะคะอย่างที่บอกว่าเราย้ายสถานที่และเรามาอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะที่อยู่ด้านหน้านี้คุณผู้ชมสามารถส่งข้อมูลเข้ามาแต่ว่าหลายท่านที่วันนี้ นำข้อมูลจากจดหมายมาเนี่ยบางท่านอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงบ้างนะคะถ้ารับชมอยู่เนี่ยก็สามารถส่งจดหมายหรือว่าบอกดวงชะตาเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญคือเบอร์ติดต่อกลับแบบนี้แหละค่ะเวลาที่มีการตรวจดวงชะตาไปแล้วจะได้มีการโทรกลับไปบอกกันด้วย
จ้ะ ครับ
นะเอาล่ะตอนนี้ฤกษ์งามยามดีดีกว่าค่ะเพราะว่าของเดือนมกราคมนะคะช่วงปลายเดือนรวมไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นถึงกลางกุมภาพันธ์เลย
จ้ะ โอเคฮะวันจันทร์ที่ 26 ที่กำลังจะมาถึงสามารถประกอบการมงคลได้แต่ควรจะหลีกเลี่ยงการออกรถนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคาร ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยศุกร์ที่ 30 วันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเพราะเป็นทั้งวันสิทธิโชคแล้วก็วันลอย สามารถประกอบการมงคลได้สำเร็จสมปรารถนาสะดวกรวดเร็วไม่ติดขัด ช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กระจุกตัวกันอยู่ในช่วงต้นเดือนจริงๆวันแรกคือวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่สามารถประกอบการมงคลได้ทุกประเภทฤกษ์ล่างมีดิถีที่ดีทั้งวันดิถีเรียงหมอน วันฟูนะครับวันฟูก็ขอให้นึกถึงขนมถ้วยฟูฮะความเจริญเบ่งบานงอกงาม ดิถีเรียงหมอนก็เด่นในเรื่องการส่งตัวคู่บ่าวสาวจะอยู่กินกันจนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ในทางกาลโยคนั้นก็เป็นวันธงชัยซึ่งหมายถึงวันแห่งชัยชนะ นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:01 น.ถึง 16:30 น.ครับแต่คนที่เกิดวันจันทร์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 วันนี้อัคคนิโรธตกในเขตพัทเสมาสามารถประกอบการมงคลได้นะครับเพราะว่าทางกาลโยคก็เป็นวันอธิบดีซึ่งหมายถึงวันแห่งความเป็นใหญ่ ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างใดๆในวันนี้ก็จะมั่นคงยั่งยืนสถาพรแต่วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการ อุปสมบทบรรพชารวมถึงการประกอบการมงคลในพระอุโบสถ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ 14:31 น.ถึง 15 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ยังไม่หมดครับ พระฤหัสบดี ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 วันนี้อัคคานิโรธตกในป่านะแต่วันนี้ก็สามารถประกอบการมงคลได้นะฮะพฤหัสช่วงนี้ก็ยังเป็นวันอธิบดีอยู่หลีกเลี่ยงการประกอบการมงคลในป่านะรวมถึงหลีกเลี่ยงการออกรถ ที่เหลือสามารถประกอบการมงคลได้แล้ววันนี้ตลอดทั้งวันฤกษ์บน เป็นทลิตโทฤกษ์ซึ่งแปลว่าฤกษ์ของผู้ขอความช่วยเหลือเข้าหาผู้ใหญ่การประนีประนอมยอมความขอยืมเงินขอทวงเงิน ขอสาวขอหนุ่มนะสู่ขอมั่นหมายแต่งงานนะพวกนี้คือฤกษ์บนนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 16:31 น.ถึง 17 น.แต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ส่งไปเลยครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องงามยามดีนะคะ ก็เดือนมกราคม
จ้ะ
แล้วก็รวมไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะ ที่คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเลือกวันในการทำการมงคลได้ แล้วก็
ครับ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกทุกครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าในส่วนของช่วงเวลาอาจจะไม่สะดวกจริงๆนะคะ หรือว่าไม่สามารถจริงๆนะก็ยึดถือเอาวันณวันนั้นนะก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นในช่วงของวันนั้นมันก็จะดี
จ้ะ ก็พูดง่ายๆเราพยายามจะบอกล่วงหน้าก็วางแผนสมมติวันที่เราตั้งใจไม่ได้ก็จะใช้วันถัดไป
ค่ะ
แต่เกิดสมมติมันเป็นไฟบังคับจริงๆมันจะต้องทำก็ถือซะว่าอย่างน้อยนะ มันก็ยังเป็นวันที่ดีแล้วก็ถ้าเป็นในแง่ของการทำบุญทั่วๆไปไม่ต้องดูฤกษ์ยามนะการทำบุญให้ทานเนี่ยทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้วจ้ะ
ค่ะนะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะที่อยากจะติดตามรายการต่างๆของ Miracle Channel ย้อนหลัง ตอนนี้ก็สามารถรับชมกันได้นะเข้าไปที่ YouTube นะคะแล้วพิมพ์ตามนี้เลย Miracle Channel เว้นวรรคตามด้วยคำว่า
ทีวี
TV Thailand นะคะก็จะสามารถรับชมนะรายการย้อนหลังกันได้เผื่อว่าบางท่านอาจจะพลาดในช่วงของคำพยากรณ์ดวงชะตาไปนะหรือว่าบางท่านส่งดวงชะตาเข้ามาอาจจะต้องออกไปทำธุระพอดี ก็ย้อนกลับไปนะฟังคำพยากรณ์กันได้นะคะรวมไปถึงใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของ
ครับ
Miracle Channel เองก็ตามก็สามารถเข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันนะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะ Miracle Channel TV ในส่วนนี้เนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยทั้งช่องทางการรับชม หรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ หรือว่าพิธีกรรมต่างๆของทางช่อง Miracle ที่มีการจัดขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับนะคุณผู้ชมที่จะไปเจอกันนะคะสำหรับงานดาวเทียม Expo 2015 นะคะก็สามารถที่จะไปเจอกันได้นะคะณฮอลล์ 2 ศูนย์การจัดนิทรรศการและการแสดงสินค้า Impact Arena เมืองทองธานีนะคะเจอกันได้ 2 วันด้วยกัน วันที่ 30 มกราคมนะคะพบกับอาจารย์หัตถาเลขจิตนะคะเจ้าพิธีตามตำรับตำราเตโชธาตุรวมไปถึงเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นนี่แหละค่ะใครอยากที่จะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นกันหรือว่าอยากสอบถามเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็มีหนึ่งเดียวในไทยจริงๆนะก็ไปเจอกัน 30 มกราคม ส่วนใครอยากที่จะทราบภาพรวมนะคะ 12 ราศีของปีนี้เลยนะว่าต้องระวังอะไรบ้างนะทำอะไรบ้างก็ตามนะคะเจอกับอาจารย์พรพจน์ได้นะคะวันที่
ครับ
31 มกราคมก็ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเตรียมคำถามให้แน่นๆแล้วไปถามอาจารย์ที่นั่น
ไปช่วยเปล่า
<laughs> นะก็ไปถามแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์ได้นะรับรองว่าทุกคำถามเดี๋ยวเรื่องของตัวเลขเรื่องของคำพยากรณ์นะมีให้แน่นอนนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่ส่ง SMS นะคะวันนี้ตั้งแต่ช่วงของต้นรายการเลยนะที่ลุ้นสำหรับหนังสือคัมภีร์มหาสัตตเลขนะผู้โชคดีด้านหน้านี้เลยนะคะ แสดงความยินดีด้วย ตอนนี้นะเหลืออีก
จ้ะ
2 ท่านด้วยกันนะคะ 2 วันที่เราจะมอบให้นะคะก็สามารถส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นได้ในแต่ละวัน แต่ว่าใครที่ใจร้อนหน่อยนะอยากจะไปหาซื้อมาศึกษาก่อนเลยนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป 2 เล่มคู่ๆกันแบบนี้ ทั้งเนื้อหาวิชาการแล้วก็รวมไปถึงทริคในการตรวจดวงชะตาดีๆนะคะ
จ้ะ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมก็ติดตามรายการกันได้นะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8:30 น.ถึง 10 น.ตรง และวันนี้ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมถ้าเราไม่สามารถจะเป็นดินสอที่จะวาดความสุขให้ชีวิตของใครๆได้ ก็จงเป็นยางลบที่ช่วยทำให้ความทุกข์ของใครบางคนให้จางหายไป เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ